มะเขือค่ะ หวานหวาน นอนเลยค่ะน้องเก๋บอก <laughs> น้องเก๋บอกนอนเลยค่ะภาษานะ น้องน้ำใส ไปเอาข้อมูลมาจากไหน น้องน้ำใสเป็นลูกของยายเล้งอะไปเอาข้อมูลมาจากไหนคะ หนูไปทราบข้อมูลมาจากไหนจริงเปล่าใครโกหกหนู ใครโกหกหนูคะ <laughs> อร่อย ตำแตงแซ่บมากพี่น้อง กินตำแตงดีนะคะพี่น้อง แตงเป็นผักที่มีน้ำเยอะนะคะ อร่อย คุณไหนเก๋ๆคุณไหนเก๋ๆ เก๋โคลิซันเดอร์ทักทายเก๋มาก ขอบคุณนะคะ คุณอาลิ ซันเดอร์ thank you so much ค่ะ love love นะคะ thank you so much นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เขาอยากพูดไทยจริงๆเนาะน้องเก๋เนาะ เขาชอบคุยภาษาไทยเนาะ ขอบพระคุณมากนะคะ อร่อยค่ะ นี่ มีฟักทองด้วยมีเห็ดด้วยค่ะ อร่อย <laughs> คุณอเล็กซานเดอร์ I don't son. I don't have son. <laughs> น้องตาลขอบคุณนะคะน้องตาลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเจ๊ <laughs> อร่อยมากเลย อืม อืม ใส่ปลาด้วยเจ๊ตุ่ม ยายเล็กใส่ปลาน้ำค่ะ มีปลาหมูเจ๊ ยายเล็กใส่ปลาหมูน้ำพอดียายเล็กเห็นในตู้เย็นก็เลยมาแกงใส่ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อย ตำแตงค่ะอันนี้คือตำแตง แล้วนี่คือแกงเห็ดค่ะ อืม อันนี้ข้าว